ตอนนี้5 โมงเย็นกว่าๆนะคะคุณฟัง6 โมงอย่าลืมเจอกันกับแฉโต๊ะ6นะคะ วันนี้ค่ะก็มาตรงเวลาเหมือนเดิมเป๊ะส่วนเรื่องของเรานะคะคุณผู้ฟังแน่นอนน้องก็ทยอยทยอยเคลียร์เพลงวันนี้มีคนอยากฟังไม่บอกเธอ ได้ แล้วก็อยากฟัง Three Man Down โอเค คุณอยากฟัง Three Man Down คุณกดบัตรอันนี้หรือยังเพราะ Three Man Down ก็จะไปกับเราด้วยนะคะ วันที่ 25 มีนาคมนะคะ Triple Tree Beach Resort ใกล้ครัวเมสไซเราจะเจอกันนะคะกับ Beach Boy and Girl Music Fest นะคะสำหรับใครที่มีบัตร Early Bird เรียบร้อยแล้วยินดีด้วย ส่วนใครที่กำลังตามหาบัตรในราคาที่คุ้มอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็คือ 1 ใบ 1,200 บาท จากราคาปกติ 1,500 บาท และถ้าคุณซื้อ 2 ใบแน่นอนค่ะ 2,200 ก็ลดลงอีก เพราะฉะนั้นก็จะเรียกได้ว่าเอาเงินส่วนต่างตรงนี้ไปทำนู่นทำนี่ทำธุระกินขนมอะไรได้นะ มันก็จะเป็นเรื่องของการพักผ่อนหย่อนใจดูแลตัวเองเอาคุณผู้ฟังบางครั้งคนเรามันก็ต้องถึงเวลาก็ต้องใช้จ่ายกับตัวเองบ้างอ้อมเชื่อนะคะว่าเราอยู่ในยุคของการที่แบบหาเงินมาก็ต้องดูแลครอบครัวดูแลอะไร แต่สิ่งหนึ่งที่ลืมไม่ได้คือต้องกลับมาดูแลตัวเอง อยู่ที่ว่าคุณเลือกที่จะดูแลตัวเองแบบไหนคอนเสิร์ตมันก็เป็นอีกทางหนึ่งนะบางทีมันก็ฮิวเราได้นะคุณผู้ฟังการขับรถไปกับเพื่อนนู่นนี่นั่นอะตั้งใจจะทำอะไรก็ขอให้คุณมีความสุข แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะคะ ในแต่ละวัน เดินออกมาจากโต๊ะทำงานสัก3 นาที5 นาทีทุกๆ2 ชั่วโมง มันก็จะช่วยได้ไม่น้อย คุณได้เบรกให้ตัวเองบ้าง วันนี้วันจันทร์เป็นวันแรกของการทำงานขอให้คุณกลับไปบ้านพักผ่อนและมีพลังพรุ่งนี้มาทำงานจริงๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ
EFM DJ Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ